สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะอยู่กับผมนาย MOMDIE เก เออสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนาย MOMDIE เกมเมอร์นะก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Skyblock Island Survival Game นะฮะ โอเค เรามา play กันดีกว่า ก็ ไม่รู้นะฮะว่าเล่นอะไร เป็นยังไงก็ ก็ยังก็ผมก็จะเล่นในโหมด Easy แล้วกัน นะฮะ ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะฮะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าผมตายเนาะโอเคไหมอืม โอเค loading ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไปไป เก็บปืนข้างหน้านะฮะ นี่เก็บกระสุนด้วยเฮ้ย เฮ้ยนั่นพวกเราปะวะ ไม่น่าใช่มั้ง กดเล็ง โอเค ผมจะ headshot ให้ดูนะหนึ่งตัวล้วนนะฮะ ไม่ใช้สัตว์ ไม่ไอสัตว์ไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย กู กูกากอะ ไอสัตว์ เออไอ้เหี้ยยิงไม่โดนใช่ไหมไอสัตว์เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไอเรายิงไอ้นี่อ่ะ นี่ ไม่โอ๊ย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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึงนะขอโอ๊ยปืนปืนโอ้ เฮ้ยแม่งจากไหนโอ้โหแม่งมาเป็นขโยงเลยชิบหาย reload ก่อน reload ก่อน ตายตายตายผมไม่ใช่สายลุยด้วยสิ นี่ นี่ โอเคฮะเราเก็บเก็บกระสุนปืนไว้ก่อนนะโอเค แต่ขอดูปืนก่อนนะฮะแย่ แย่มากเลยฮะเออ เออแม่งมี หุ่นยนต์ด้วยอืม อืม อะไรมึงฮะ reload โอ้ยแม่งมีมีดโอ้ย นี่ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนูโอ้ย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 กูอึดพอกูอึดพอนี่นี่กูอึดพอไอ้สัตว์มาเล่นกับใครให้รู้มั่งอะโต ไอ้หนู กูถือปืนสไนนะไอ้หนูไม่ได้ถือปืนก๊อบแก๊ปนะไอ้หนู โธ่ ก็ถามว่าทำไมช่วงนี้ intro ทำช้าจังก็ผมทำคนเดียวไม่ได้มี หลายคนนะฮะก็ขออภัยด้วยละกัน ก็รอกันหน่อยนะ intro ก็สำหรับใครที่มีโทรศัพท์หรือมี คอมก็สามารถทำเองก็ได้นะฮะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็จะทับหมุปืนลอยได้ <laughs> ก็ถ้าใครจะทำเองอุ๊ย ก็ถ้าใครจะทำเองก็ทำได้นะครับผมก็ไม่ว่ากัน ก็ เดี๋ยวผมจะสำสำหรับคนที่จะทำ intro แล้วกันนะฮะขออธิบายไว้ตอนนี้เลย นะก็สำหรับคนที่จะทำ intro นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วก็ทำนะฮะผมก็ โอ๊ยดูสิโอ๊ยแม่งดูสิโอ๊ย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  ก็สำหรับคนที่จะทำนะฮะก็ ผมจะทิ้งลิงก์ intro ไว้ให้แล้วกันนะก็ ก็อืมก็ คนที่ผมยังไม่ลืมว่าเคยทำ intro ไว้ให้ก็ ก็เดี๋ยวก็จะทยอยก็ก็จะ ค่อยๆทยอย ทำให้แล้วกันนะผมก็ ก็อย่าว่ากันเลยเนาะ <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยวค่อยๆจะทยอยทำให้แล้วกัน ก็อย่ารีบกันนะฮะ ตาย เรื่อย โอ้ยไม่ ปืนมันดีต้องเข้าใจ โอ้ย ตายหาแล้ว โอเค รีโหลดกระสุนก็ตอนนี้ก่อนเป็น ก็สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มนะฮะ ก็ตอนนี้บรรยากาศกำลังเงียบสงบเลย นะครับ ก็ ก็อันนี้ก็ขอบคุณส่วนตัวเลยฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ทำให้ผมขึ้นมาถึงห้าสิบห้านะฮะ subscribe นะฮะ thank you มากๆนะฮะผม ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผมในวันนี้เนาะ คมถุย คมที่ไหน ก็อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆจังๆเลยนะขอบคุณมากนะครับผมก็ ถ้า ก็นั่นแหละฮะก็ผมก็ฉลองห้าสิบห้า subscribe แล้วเนาะ ก็ทำ intro ให้อะไรให้ประมาณนั้น นะฮะท่านก็เล็งจากไกล ถือปืนทำไมเข้มหมอ เข้มหมออุ นั่นเลย ยิงไม่เคยโดนอ่ะ โอ้โหกูจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมรู้แล้วฮะผมรู้แล้วฮะ เอายิงถังน้ำมัน อือ มันจะไม่วิ่งมา อ่ะ bye bye ตกเฉย easy โอ้ย easy อ่ะโอ้ โอเคครับผมก็ด่านต่อไปเลยแล้วกันนะฮะเกมนี้ก็เล่นกันเพลินๆนะครับ โอ้ปืนกล กลเหรอวะไม่ก็โถ ระดับกูเลยไม่เคยกลัวหรอก มาเลยไอ้เจ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมันขึ้นทางนี้ได้เลยผม หรือว่าหรือว่ามันมี อืมขึ้นทางนี้ได้ก็ไม่บอก ปะโถ เฮ้ย อ่าลจะเดินจะเดินจะเดินเดิน เขาคนไม่จำเป็น ฮัลโหลโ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 ลเอ้ยโคมาเต็ม เต็มเต็มเต็ม ไอ้ควายควายควายมึงด่าใคร ไม่รู้ไม่รู้เออไม่เหี้ยท้องฟ้าพูดได้ ชาดันดันดัน ฉันไม่รู้ ว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆหรือเปล่า ซึ่งฉันจะจะลงตรง นี้เลยเออเจ็บ โอ๊ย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 มันยิงมาจากไหนวะ ผมหาหาที่ยิงโอ้โหมึงยิงมาตรงนี้เลย มึงยิงกูเลยไอ้สัตว์ ก็อาจจะหัวร้อนสักนิดนึงนะ ก็พอดีมันหาเกมอะไรไม่ค่อยได้นี่เนาะ โอเคมาเล่นกันต่อ ผมก็ไม่รู้หรอก ก็นานที่ผมได้มา สักทีนะฮะก็นานๆจะได้มา cast เกมกับ เวลาจะก็จะได้มา cast เกมนะก็ ไม่ได้หายไปไหนนะก็ไปทำ นู่นนี่นั่นนะบางครั้งก็ขี้เกียจมั่งนะฮะ ขี้เกียจคือคือเอาส่วนใหญ่เลยนะขี้เกียจมากนะบอกตรง ไอ้เหี้ยไม่มีเป้าให้กูเลย ไอ้สัส ทำไมปืนแม่งไม่มีเป้าให้เลยวะ จิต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  จืบจืบจืบ จืบจืบ สงสัยยิงไม่โดน เฮ้ยข้างหลังหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่าวะใช่ป่าวะ อย่านะเว้ยนั่นไง โอ้โหข้างๆหน้ากูเลย เดี๋ยว ตายมึง ยืนดีให้รู้ ยืนฟื้น ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ต้องไป เออแม่งมาแล้วเอาไหมจะไฟจะไฟเหรอนี่นี่จะไฟเหรอ กลับไปฝึกก็ไม่ก่อนเถอะอ้าวเป้ามาแล้วนี่ไงปะโตเมื่อกี้เป้าไม่มีงงชิบหายหรือเป้าไปไหน พี่เป้าสายันสัญญาอยู่นี่ไงถุยสายันสัญญาสายันสัญญาสายันสัญญา ไก่ เจอไม่ใช่ละ Triple kill Multi kill ทุย อาร์เลกบอลเออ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 โทษครับพี่โทษครับพี่อย่ายิงผมอย่ายิงผมใจเย็นใจเย็นวันนี้ใจเย็นเฮ้ย ไอ้ชายใจเย็นแม่ ค่อยๆพูดค่อยๆจาเดี๋ยวโทษ ไอ้ชายเล่นแรงมากครับโอเคเดี๋ยว ทางไหนต่อดี ไปตรงเลยแล้วกัน ไกลสุดขอบฟ้า หลัง โอ้โห คนลอยได้ไม่น่าเชื่อ โอเคเก็บเก็บยาก่อนแวบเอา แวบ โอเคเลือดเต็ม เลือดเต็มจนล้น น่า เทพซ่าตาลิบันฮะ เมื่อไหร่พี่บูมก็จะลง จี ที เอ สักทีครับผมอยากอยากลอง อยากอยากให้พี่บูมเขาลงมากเลยพวกมงพวกมอดเด็ดเด็ดอะไรพวกนี้นะ เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังจำได้นั่นไงนั่นไงนั่นไง อะไร อุ้ย ไอ้เหี้ยกระสุนหมด พี่บูมเมื่อไหร่จะลง จี ที เอ อาร์คด้วยรอดูอยู่ เดี๋ยวนะฮะ มันบอกว่าถ้าเรากด เมื่อกี้มันบอกให้เรากดเปลี่ยนปืนหรือเปล่า เมื่อกี้มันขึ้นว่าแท็บอะไรสักอย่าง เงียบกริบฮะ ช่างแม่งไปดีกว่า ข้างขวาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไอ้เหี้ยมาแหละมาแรงแล้วเปิดมึงโอ้ยไฟเหี้ยเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราหน่อยก็เยอะอีกก็เยอะ นี่ฮะกระสุนเก็บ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  โอเค ที่จริงปืนพวกนี้มันน่าจะเก็บได้อยากเก็บมากเลย เซ็ง เหลืออีกห้าตัวฮะเหลืออีกหมาห้าตัว ไปวิ่ง เกมเร็วฮะเกมเร็ว อืม โอ้ reload reload ยิง ผมมาสายลุยอยู่แล้วแหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง โอเค มา อืมจบ นี่โถ ไอพวกลูกกำไอไอไก่โปกหมาเอ้ย กาก ฝึกมาใหม่ มาโถ มันอยู่ไหนวะ ตัวนึงฮะน่าจะอยู่ในของกดได้เลย เฮ้ย ฮัลโหล How are you? โอเค reload reloading reload complete วิ่งฮะวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวิ่งหายนั่นมันเหลืออยู่ตัวเดียว นี่ ไม่น่าให้มาเลย โอเค เรียบร้อยฮะผ่าน โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้มี part สองต่อหรือเปล่านะฮะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you tomorrow ครับผม จุ๊บจุ๊บ.